สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนซื้อสคริปต์นะครับ Driving Empire Next Generation นะครับ ก็สคริปต์ตัวนี้นะครับ เป็นสคริปต์ Auto Farm Driving Empire ตัวใหม่นะครับ ที่ได้เปิดขายแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนซื้อแล้วก็สอนใช้งานคีย์ต่างๆคำสั่งต่างๆใน Discord แล้วก็เอาคีย์ไปใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เข้ามาในเว็บไซต์อันนี้นะครับ เว็บไซต์นี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ รวมถึง Discord ของ Hub ผมด้วยนะครับ ใครที่เอ่อซื้อสคริปต์มาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเข้า Discord ด้วย เดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดเนี่ยลิงก์ทุกอย่างเลยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคก็เมื่อเราเข้าเว็บไซต์นี้มานะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยก็ทำการล็อกอินนะครับผมแล้วก็ทำการเติมเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูสินค้าก่อนนะครับ วิธีเอ่อดูสินค้านะครับ ก็ให้มากดข้างบนตรงนี้นะครับคำว่าสินค้านะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Premium Script นะครับ ตรงนี้ อ่าคุณก็จะเจอกับสคริปต์ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับมากดที่อันนี้นะครับผม Key Script Driving Empire Next Generation นะครับ อันล่าสุดนะครับ อันนี้นะครับผม นี่ที่มันมีเขียนว่า Key Script นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปซื้อนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ เวอร์ชันที่ผมจะมาสอนใช้วันนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Next Generation นะครับ ก็กดดูรายละเอียดได้นะครับผม มีลิงก์ Discord นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีวิธีใช้งานเนี่ยขึ้นอยู่ตรงนี้ให้นะครับ โอเค ก็วิธีจะซื้อนะครับ ก็ให้สามารถกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลย ส่วนใครยังไม่มีตังค์นะครับ ก็ให้กดไปที่เติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับ ทำการสร้างลิงก์อั่งเปานะครับ สร้างลิงก์อั่งเปามา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ กดใส่ลิงก์อั่งเปานะครับ แล้วก็กดคำว่าเติมเงินนะครับ พอทุกคนเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ ให้กดมาที่โปรไฟล์ด้านบนนะครับ ด้านขวาบน คำว่าเอ่อเงินคงเหลือตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับใครที่เติมเงินแล้วนะครับ พอเงินขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ให้ไปที่สินค้านะครับ Premium Script นะครับ แล้วก็ไปที่ Driving Empire Next Generation ตรงนี้นะครับ จะเป็นคำว่า Key Script นะครับ ดูดีๆนะครับ ซื้อตัวนี้นะครับผม เราก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ากด หนึ่ง ชิ้นนะครับ กดสั่งซื้อนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ พอมันขึ้นแบบนี้เสร็จนะครับ ขึ้นเนี่ยสำเร็จนะครับ ก็ให้กดโอเคนะครับ มันก็จะพาเราไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ ส่วนใครที่เอ่อเผลอกดมาหน้าอื่นเนี่ย ไม่รู้จะไปประวัติการสั่งซื้อยังไงนะครับ วิธีนะครับ ให้กดมาที่ทางขวาบนนะครับ ตรงโปรไฟล์นะครับ กดแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่า มันก็จะมีประวัติการสั่งซื้อขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราซื้อคีย์สคริปต์อะไรไปนะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ ส่วนเอ่อคีย์เราเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าของรางวัลนะครับ ตรงนี้นะครับผม หรือเราจะกด Copy ตรงนี้ก็ได้ ผมก็จะทำการกด Copy ตรงนี้มาเลยนะครับ จะ Copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ Copy มาเลย พอเราเอ่อได้คีย์มาแล้วนะครับ เรา Copy มาเสร็จแล้วให้เราไปที่ Discord นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Discord ของ Hub ผมนะครับ ใครที่ซื้อคีย์ของสคริปต์มาเนี่ยก็คือต้องเข้า Discord ด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้อง redeem คีย์แล้วก็ทำการ get script มาใช้นะครับ โอเค เมื่อเราเข้า Discord อันนี้มานะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เราก็ให้มาที่ห้อง bot command นะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ Linux Chat ตรงนี้ แล้วก็ ห้อง bot command จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดมาเลยนะครับ แล้วก็ให้มากดที่ตรงนี้นะครับ กดพิมพ์นะครับทำตามขั้นตอนนะครับผม ให้เรากดทับนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า redeem นะครับ R E D E E M นะครับ พอกด redeem แบบนี้นะครับ เราพิมพ์ redeem เสร็จมันจะมีคำสั่งบอทขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็น command ของบอทนะ ให้ทุกคนนะครับ กดที่ command bot นะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้ปุ๊บอ่ะพอกดเสร็จมันจะมีให้ใส่คีย์นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกดวางคีย์ไปได้เลยนะครับ คีย์นี้ก็คือเป็นคีย์ที่เราซื้อมานะครับ นี่กดวางไปแบบนี้ แล้วก็กด enter นะครับ พอเรากด enter เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเรา redeem สำเร็จเนี่ย มันก็จะขึ้นว่าแบบนี้ครับ successfully นะครับ โอเค ถ้าบอทขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเรา redeem เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค พอเรา redeem เสร็จนะครับ เราก็จะได้ยศ buyer มาแบบนี้นะครับ ยศ buyer ตรงนี้นะครับ มันก็จะเอ่อมีช่อง buyer ให้เห็นนะครับ จะเป็นเอ่อห้องประกาศสำหรับ buyer นะครับ เป็น buyer chat แล้วก็จะมี bug report แล้วก็จะมีวิธี reset เอช ดับเบิลยู ไอ ดี นะครับสำหรับใครที่รันแล้วติดเอ่อ เอช ดับเบิลยู ไอ ดี เนี่ย หรือว่าโค้ดสองหกเจ็ด เนี่ย ก็คือสามารถมาดูวิธีแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการดูประกาศเนี่ยสำหรับเอ่อ buyer นะครับ ก็มาดูได้ที่ห้องนี้นะครับ ผมจะประกาศอัปเดตเกี่ยวกับสคริปต์ตลอดนะครับสำหรับ buyer เท่านั้นนะครับผม โอเค พอเรากด redeem เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปคือวิธีการ get script นะครับ หรือว่าวิธีการเอาสคริปต์มาใช้งานนั่นเอง ก็ให้ไปที่ห้อง bot command นะครับ พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ทับนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า script นะครับ S C R I P T นะครับ พอพิมพ์คำว่าสคริปต์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีเอ่อ command bot มาเหมือนเดิมนะครับ ให้กดบอทตัวนี้นะครับผมอ่าคำว่าสคริปต์ตรงนี้กดไปหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเกมนะครับ เรา redeem เกมอะไรไปนะครับ ผม redeem เกมเอ่อ Driving Empire Script Next Generation ไป เราก็กดเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเกมที่เป็นเอ่อ Next Generation นะครับ เลือกเลือกเกมที่แบบเรา redeem key ไปนั่นเองนะครับอ่ะพอกดเลือกเสร็จนะครับ ให้เรากด enter นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับอ่ะพอเรากดเสร็จนะครับบอทก็จะทำการส่งคีย์มาให้เราแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา copy ได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่เออเผลอปิดหน้านี้ไปนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ คุณสามารถทับแล้วก็เอ่อ get script เนี่ยเหมือนเดิมได้นะครับ กดที่เกมเดิมแล้วก็กด enter นะครับ บอทมันก็จะส่งสคริปต์มาให้เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นสคริปต์ที่เราจะต้องเอาไปใช้งานนะครับผม โอเค เราก็ทำการ copy สคริปต์ตัวนี้นะครับ จะเซฟไว้ในไหนก็ได้นะครับ ใน text file หรือว่าบันทึกไว้ในไหนก็ได้นะครับผม กด copy มาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ วิธีการเอาสคริปต์ไปใช้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เอ่อ เปิดเกมมานะครับ ก็สคริปต์ผมนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ แนะนำว่าเวลาจะฟาร์ม ไอ ดี ไก่ ไอ ดี หลักเนี่ย หรือว่าคุณเอาไปเปิดร้านรับฟาร์มเนี่ย ผมจะแนะนำเลยนะครับ ต้องฟาร์มในเซิร์ฟ วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราเข้าเกมมานะครับ เราก็กด Play ได้เลยนะครับอ่ะรอเกมมาโหลดก่อนนะครับ โอเคนะครับอ่ะพอเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราทำการเอ่อกดเปิดตัว run Fluxus นะครับ ก็วิธีกดเปิดปิดนะครับ เปิดปิดไอตัว ยู ไอ ตัว run เนี่ย ก็คือให้กดตรงโลโก้แบบนี้นะครับ อ่ะถ้าเกิดจะกดเปิดก็กดไปที่โลโก้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกลมๆอยู่ตรงนี้ เป็นรูปโลโก้ Fluxus นะครับอ่ะแล้วก็กดคำว่า executor นะครับ กดเข้าไปนะครับอ่ะแล้วก็ทำการวางสคริปต์เราลงไปได้เลยนะครับอ่ะวางไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด enter นะครับ แล้วก็กด execute นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ สคริปต์เราก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย ก็สคริปต์นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเอ่อสอนใช้งานคีย์แล้วก็เอ่อเอาคีย์เนี่ยมารันสคริปต์ให้ดูนะครับ ส่วนเอ่อพวกฟังก์ชันต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกสอนนะครับว่าแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันใช้งานยังไง แล้วก็ในสคริปต์ตัวใหม่เนี่ยมันเอ่อแตกต่างกับสคริปต์ตัวเก่ายังไง แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรที่แบบเพิ่มเข้ามานะครับ จะอธิบายให้หมดเลยในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมจะเอ่อมาสอนใช้งานกันแบบคร่าวๆเฉยๆนะครับ ก็สคริปต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ฟังก์ชัน Auto Farm ให้ดูนะครับ ก็สคริปต์ตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ ความเร็วนะครับ สามารถปรับได้มากสูงสุดถึง เจ็ดร้อยสามสิบ นะครับ ส่วนสคริปต์ตัวเก่าของเราเนี่ยปรับได้แค่อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ก็คือเพิ่มมากกว่า ห้าร้อย ไม่ได้นะครับ แต่ว่าสคริปต์ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ถึงเอ่อน้อยสุดเนี่ยก็คือ สี่ร้อย นะครับ ก็คือสามารถเอ่อปรับความเร็วได้ตามอิสระเลยนะครับ ผมก็จะแนะนำแบบรถทั่วไปนะครับ รถเริ่มต้นเนี่ยความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย นะครับสำหรับรถเริ่มต้น ส่วนรถ วี ไอ พี เนี่ยก็คือสามารถปรับความเร็วได้ที่ หกร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะลองปรับอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการเอ่อกลับมาจุดเริ่มต้นเนี่ยผมจะปรับอยู่ที่เอ่อประมาณสัก สิบแปด สิบแปด สิบเก้า วิแล้วกันประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็กด Auto Farm ได้เลยนะครับ อ่ามันก็จะทำการเสกรถแล้วก็ทำการ Auto Farm ให้แบบนี้เลยนะครับ สังเกตว่าความเร็วเนี่ยก็คือมันเยอะกว่าเดิมนะครับเนี่ยขึ้น หกร้อย เลย อันนี้คือผมปรับแค่ ห้าร้อย ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ แต่ว่าความเร็วจริงๆเนี่ยมันวิ่งถึง หกร้อยสามสิบ กว่าเลยนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยฟาร์มเงินได้เร็วขึ้นนะครับผม แตกต่างจากสคริปต์ตัวเก่าก็คือวิ่งได้แค่ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยเวลาเปิดหลายๆจอแล้ว เอฟ พี เอส มันตกเนี่ยก็คือความเร็วมันก็ไม่ถึง ห้าร้อย นะครับ อยู่ที่ประมาณเอ่อ สามถึงสี่ร้อย อะไรประมาณนี้ แต่ว่าสคริปต์เนี้ยเนี่ยเราสามารถ boost ความเร็วได้ถึง หกร้อย บวกเลยทีเดียวนะครับผม ก็ใครที่อยากฟาร์มเร็วกว่าเดิมเนี่ยก็แนะนำว่าใช้สคริปต์ตัวนี้เลยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ เวลาเรารันสคริปต์แล้วหลุดหรือว่ารันสคริปต์แล้วติดโค้ด error ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเอ่อพาไปดูใน Discord แล้วก็วิธีการแก้ไขต่างๆนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่ Discord เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้จะเป็น Discord สำหรับเอ่อ Hub ของผมนะครับ จะไม่ใช่ Discord ของร้านนะครับ ก็ห้องแรกนะครับจะเป็นห้องเกี่ยวกับประกาศนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนนะครับมาดูห้องนี้นะครับ เวลาเอ่อมีข่าวสารหรือว่ามีอัปเดตสคริปต์หรือว่าแบบสคริปต์แก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นนะครับ หรือว่าอัปเดตฟังก์ชันใหม่เนี่ยผมก็จะมาประกาศในห้องนี้นะครับ เวลาแบบมีอะไรข่าวสารใหม่ๆเนี่ยจะอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดนะครับผม ส่วนห้องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นห้องสำหรับเอ่อตอบคำถามนะครับ จะเป็นคำถามหลาย ๆ อย่างนะครับที่เอ่อหลาย ๆ คนเนี่ยถามมาแล้วก็มีปัญหานะครับ ผมก็จะเอามารวมในห้องนี้นะครับ ก็คือจะมีวิธีแก้ไขปัญหาแบบเบื้องต้นเนี่ยมีอยู่เยอะมากนะครับ ทุกคนก็สามารถมากดอ่านดูก่อนได้นะครับ เวลาแบบใครรันแล้วแบบมันขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเนี่ย อย่างเช่นอันนี้เป็นแก้ reconnect นะครับผมหรือว่าเนี่ยแก้เป็น server down นะครับ ก็จะมีสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ไขบอกแบบเบื้องต้นให้นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นฟอรัมสคริปต์นะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นเอ่อรวมฟอรัมต่างๆนะครับ เกี่ยวกับสคริปต์เราทั้งหมดนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็config การใช้งานต่างๆ พวกนี้นะครับ จะอยู่ในฟอรัมสคริปต์ตรงห้องนี้นะครับผมนี่เลยกดเข้ามานะครับ มันก็จะมีฟอรัมขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ สามารถกดดูได้นะครับผม ส่วนใครที่ใช้เป็นเอ่อของตัว Next Generation นะครับ ก็จะมาอยู่ที่ห้องนี้นะครับ Script Driving Empire Next Generation วิธีใช้งานแล้วก็อื่นๆนะครับ ห้องนี้นะครับจะมีบอกหมดเลยนะครับ ทั้ง config แล้วก็พวกเอ่อฟังก์ชันต่างๆ การใช้งานการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ จะอยู่ที่ห้องนี้หมดเลย หรือว่าคุณจะมากดตรงนี้ก็ได้ห้องนี้ก็มีนะครับสำหรับใครที่แบบเอ่อหาตรงนี้ไม่เจอจริงๆนะครับ ก็สามารถมากดได้ที่ห้องนี้ได้ Driving Empire Next Gen นะครับ มี config ให้ใช้เหมือนกัน แล้วก็มีเอ่อลิงก์สำหรับแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ redeem ไปแล้วได้ได้ยศ Buyer เนี่ย คุณก็สามารถไปที่ Buyer Zone ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีประกาศนะครับ เฉพาะของ Buyer เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมี Buyer Chat นะครับ มีแจ้งบั๊กนะครับ แล้วก็มีวิธี Reset เอช ดับเบิลยู ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ก็เวลาใครรันแล้วแบบมันติดโค้ดแบบนี้นะครับเนี่ยโค้ดสองหกเจ็ด นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ห้องนี้แล้วก็ดูวิธีแก้ไขนะครับสำหรับใครที่แก้ไขไม่ได้ก็ติดต่อแอดมินนะ มีวิธีเอ่อบอกอยู่นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ มีเขียนบอกไว้หมดแล้วนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับ ก็คือจะเป็นตรงลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ แนะนำว่าใครที่เพิ่งมาใช้สคริปต์เนี่ยเป็นมือใหม่ในการใช้สคริปต์เนี่ยแนะนำว่าให้อ่านนะครับ ก็ทำการกดลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับลิงก์อันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อรวมข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับสคริปต์นะครับ ทั้งเอ่อฟังก์ชันต่างๆนะครับ การใช้งานแล้วก็เอ่อการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ห้องนี้ก็จะอัปเดตทุกๆวันนะครับ เวลาแบบมีฟังก์ชันใหม่ หรือว่ามีวิธีการแก้ปัญหาใหม่ หรือว่าแบบเอ่อมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับสคริปต์ใหม่ก็จะมาอยู่ในเอ่อลิงก์นี้เท่านั้นนะครับผมก็คือแบบจะอัปเดตคือแบบข้อมูลทุกอย่างนะครับ จะอยู่ในลิงก์นี้คือแบบรวมกันไว้ที่ที่ลิงก์นี้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเอ่อช่องทางติดต่อแอดมินนะครับ จะมีวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมสามารถมากดอ่านกันได้นะ เดี๋ยวผมจะพาดูคร่าวๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับฟังก์ชันของสคริปต์ทั้งหมดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีคำแนะนำในการใช้สคริปต์ต่างๆนะครับ ทุกคนก็สามารถมากดดูกันเองได้เลยนะครับผม นี่แบบนี้เลยอันนี้จะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอ่อหน้าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแนะนำ ยู ไอ นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานยังไงตั้งค่ายังไงนะครับผมนี่มีบอกครบนะครับ บอกครบทุกหน้าเลย แล้วก็เวลาสคริปต์เราอัปเดตเนี่ยก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในลิงก์นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับจะมีบอกหมดนะครับ แล้วก็วิธีใช้งาน webhook เนี่ยเราก็มีบอกนะครับเนี่ยสามารถกดไปดูได้นะครับโอเคนี่นะครับ ประมาณนี้เลย config ก็จะมีให้นะครับ นี่นะครับก็จะมีวิธีใช้งาน config นะครับ แล้วก็คำแนะนำต่างๆ แล้วก็จะมี config ให้เอ่อกด copy ไปใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเนี่ยคำแนะนำต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็บอกด้วยว่านะครับไอ้ตรงเอ่อตั้งค่าใน config เนี่ยมันใช้ทำอะไรนะครับ มีบอกครบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อคำแนะนำแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ นี่ก็จะมีเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็จะมีแค่แบบบางอันที่ใช้ได้นะ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมก็จะทำเพิ่มให้นะ อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ก็จะมีแบบแนะนำรถในการใช้ฟาร์มนะครับ run แล้วขึ้นเอ่อโค้ดสองหกเจ็ดเนี่ยแก้ยังไง run สคริปต์เกิน ยี่สิบ นาทีแล้วหลุดอะไรแบบนี้ วิธีการสร้าง webhook นะครับ ใช้ webhook คำแนะนำในการ auto farm เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อรถที่แนะนำในการฟาร์มนะครับ ว่าใช้รถคันไหนเนี่ยในการฟาร์มนะครับ นี่ก็จะมีเอ่อขั้นตอนแนะนำนะครับ มีบอกหมดนะครับผมรถที่แนะนำให้ฟาร์มนะ ความเร็วเท่าไหร่มีบอกหมดนะครับ รถคันไหนชื่ออะไรนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ่อกด run แล้วก็ขึ้นโค้ดสองหกเจ็ดนะครับ หรือว่าติด เอช ดับเบิลยู ไอ ดี นั่นเองก็จะมีวิธีแก้นะครับว่าเราต้องแก้ยังไงนะครับ นี่เลย วิธีนี้ก็จะมีบอกใน Discord นะครับ หรือว่าในนี้ก็ใครที่กดมาอ่านก็สามารถอ่านในนี้ได้นะครับ วิธีมีบอกหมดนะครับ ว่าต้องพิมพ์คำสั่งยังไงไปที่ห้องไหนนะครับ แล้วก็มีวิธีเอ่อการใช้คำสั่งที่ผิด แล้วก็ใช้คำสั่งที่ถูกด้วยบางคนเนี่ยใช้ผิดก็ให้มาดูตรงนี้ได้นะครับ วิธีที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือใครที่ run สคริปต์แล้วแบบเวลามันเกิน ยี่สิบ นาทีแล้วมันหลุดเนี่ยก็จะมีวิธีแก้ให้นะครับสำหรับคนที่เปิดหลายจอหรือว่าเปิดผ่านเอ่อ emulator นะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอสอนแล้วก็คำแนะนำบอกนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีเอ่อการสร้าง webhook นะครับ เอาไปใช้งานในสคริปต์นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะงงนะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอนะครับทำสอนแยกให้นะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีคร่าวๆนะครับในการสร้าง webhook นะครับ มีตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ขั้นตอนการเอ่อสร้างห้องนะครับ แล้วก็สร้าง Discord นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปตั้งค่าสร้าง webhook นะครับ ตั้งค่า webhook ตั้งค่าห้องนะครับ กด save อะไรพวกนี้นะครับเนี่ย ขั้นตอน save อะไรพวกนี้ผมมีหมดนะครับ แล้วก็ทำการเอาไปใส่นะครับ มีคำแนะนำอะไรบอกเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์เว็บไซต์นะครับ ลิงก์ Discord แล้วก็ลิงก์ YouTube นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อการอัปเดตนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่า เอ่อข้อมูลในลิงก์เนี้ยนะครับ อัปเดตล่าสุดวันไหนนะครับ ก็จะมีบอกให้หมดเลยนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสคริปต์อะไรเนี่ย ก็ผมแนะนำว่าให้มาอ่านในนี้ก่อนนะครับ ส่วนลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานสคริปต์เบื้องต้นนะครับผม